นบีพูดบอกว่าต้นไม้ซักกูมันจะขึ้นในนรก ลุงท่านอบูอะไรนะอบูญะฮัลพูดว่ามุฮัมมัด สอนอะไรกันไม่รู้เป็นไปไม่ได้สักเรื่องหนึ่งอ่ะ ต้นไม้เนี่ย มันต้องปลูกบนดินใช่ไหมล่ะต้องอากาศเย็นๆมีนงมีน้ำ นี่เล่าว่าต้นซักกูมจะขึ้นในไฟในนรกดูดูสิมุฮัมมัดมันสอนอะไรก็ไม่รู้ ก็จะให้เราเชื่อ มันเป็นไปไม่ได้ โหเรื่องนี้ใหญ่มากเลยนะต้นไม้ซักกูมในซาอุดีวันนั้นนะวันที่นบีมีชีวิตอยู่ในเรื่องนี้ใหญ่มากเลยนะ แล้วอัลลอฮ์ก็บอกว่าอัลลอฮฺอักบัรอัลลอฮ์ก็บอกนบีแมลงป่องอยู่ได้ไงในนรกอ่ะ ตะขาบอยู่ได้ไงในนรก งูอยู่ได้ไงในนรก ทั้งที่ไฟมีอ่ะ ถ้าต้นไม้ซักกูมมันจะขึ้นเนี่ยมันจะขึ้นไม่ได้แต่อัลลอฮ์สั่งให้ขึ้นน่ะ ฮะก็หกเห็นไหม ท่านอายะนี้เตือนน่ะ อาซาลิกะคอยรุนนุซุลานั่นเป็นการต้อนรับที่ดีกว่าไม่ใช่หรือหรือ ชาจารอตุซักกูมหรือว่าต้นไม้ซักกูม ที่ขึ้นในไฟนรกแล้วก็กลิ่นเหม็นแล้วก็เป็นพิษนะอัลลอฮ์อันไหนดีกว่ากันคุยกันในสวรรค์อันไหนดีกว่า โอ้ต้นไม้ซักกูมดีไหมไม่ดีเลยอย่างนี้เป็นต้น นี่สรุปว่าเขาทะเลาะกันในมักกะสมัยก่อนเนี่ยนะเพราะไม่เชื่ออัลลอฮ์อย่างเดียวอะไม่เชื่อนบีอย่างตามมาเต็มเลยใช่ไหมนะ ฉะนั้นคนที่เชื่อนบีเชื่ออัลลอฮ์เชื่อรอซูลเชื่อว่าตายแล้วฟื้นและมีรางวัลตอบแทนจากอัลลอฮ์มีนรกสวรรค์จริงอัลลอฮ์สอนอะไรเชื่อหมด ทำหัวใจให้เป็นหัวใจเหมือนนกก็ต้องทำต้องฝึกนะ ถ้าไม่ฝึกก็ตะกับบทแบบกอรูนฮามานั่นแหละอืม เอาต่อมาครับอายะสุดท้าย อินนาจะอัลนาฮาฟิตนะตัลลิซอลิมีน ไม่ไม่ไม่ท้ายจะมีอีกสองอายะอินนาจะอัลนาฮาฟิตนะตัลลิซอลิมีน มีต้นไม้ซักกูมในนรก นี่เป็นอาหารเมนูสำหรับคน ชาวนรกนะ ความจริงต้นไม้ซักกูมนี่มันเป็นอาหารของอูฐ มันมีหนามเยอะ ที่ซาอุดีมี แต่คนอาหรับไม่เคยรู้ พอกุรอานประทานลงมาเพิ่งหูตาสว่างเออใช่ต้นไม้ซักกูมเนี่ยแต่คนที่ต้านนะใครอบูญะฮัลโอ้โห นะอูซุบิลลาฮิมินซาลิก อัลลอฮ์นี่นะแท้จริงเราได้เราอัลลอฮ์นะจะอัลนะฮะเราได้ทำมัน ให้มีนู่นมีนี่ในนรกเนี่ย มีน้ำเลือดมีน้ำหนอง แล้วก็มีความเหม็นโอ้โหอยู่ในนั้นนะเต็มไปหมดเนี่ยทำทำไมฟิตนะตันเป็นการทดลองเป็นการทดสอบลิซอลิมีนคนที่อาธรรม คนคนชั่ว คนที่อยู่บนดุนยานี้ไม่เอาอิสลามไม่เอาสุนนะนบีไม่เอากุรอานไม่เอามุฮัมมัด ไม่เอากุรอานไม่เอาสุนนะไม่เชื่อว่าตายแล้วฟื้นถูกลงโทษแบบนี้เป็นเรื่องจริงทั้งหมด โอ้ เสียวนะ <laughs> ฉะนั้นต้นไม้ซากูมนี่เป็นอาหารสำหรับชาวสวรรค์ถามว่ากินอร่อยไหมล่ะ กินไม่กินแล้วก็ติดคอแล้วเอาน้ำร้อนตามกันไปอีกเอาน้ำน้ำเลือดน้ำหนองกินเข้าไป นี่เป็นการฟิตนะเป็นการทดสอบ อัลลอฮ์เราถูกทดสอบบนดุนยาเล็กๆน้อยๆนะโว้ย นี่ทดสอบขนาดไหนเนี่ย ไม่กินก็ต้องกินเวลามันหิวอ่ะ เราอยู่ในในสวรรค์ใช่ไหมกินน้ำก็อร่อยอ่ะ กินผลไม้ก็อร่อยถ้าต้นกันข้ามอยู่ในนรกเนี่ยกินอะไรอ่ะกินต้นไม้ซากูมอ่ะมันก็อร่อยสำหรับพวกมันนั่นแหละ อยู่บนดุนยานี่ด่านบีล้อเลียนนบีเชิญ เชิญตามสบายเลย ยิ่งล้อเลียนนบีเยอะๆยิ่งด่าอิสลามเยอะๆซายัดคูลูนฟีดีนิลลาฮิอัฟวาจานี่เป็นสูตรของอัลลอฮ์ ก็ทำให้ต้นซากุมขึ้นในไฟได้อะ ให้คนรับอิสลามทีละคนละคนละคนขณะที่อีกกลุ่มหนึ่งยืนด่าอยู่เนี่ยจะทำได้ไม่ได้ <laughs> สบาย แต่เราต้องอิคลาสนะอ่าอย่าไปเดินด่าใครไม่เอานะครับถูกด่าไม่มีปัญหา อายะสุดท้าย อินนะฮาชะญะเราะตุนตัครุจุฟีอัศลิลญะฮีม อินนะฮาชะญะเราะตุนตัครุจุฟีอัศลิลญะฮีม ชะญะเราะห์แปลว่าต้นไม้ มันเป็นต้นไม้ ตัครุจุแปลว่าออกมา จาก ฟีอัศลิลญะฮีมไฟที่ลุกจ้าหมายถึงไปตัฟซีรอธิบายบอกว่า มาจากก้นนรก กอริลญะฮีม อัศหมายถึงกอรุน ก้น ต้นไม้ซักกูมที่อบูญะฮัลบอกว่ามุฮัมมัดน่ะ เอาอะไรมาสอนไม่รู้มันกินไม่ไม่กินกับปัญญาเลยอัลลอฮ์ตอบเลยผ่านกุรอานต้นไม้ที่เองปฏิเสธว่าไม่ขึ้นนี่นะมันจะขึ้นที่ก้นของนรกเลย นรกสูงขนาดนั้นก็ต้นก็ยาวขึ้นไปไม่ใช่ต้นเดียวเป็นแสนต้นเลยนะ ขึ้นมาอัลลอฮฺอักบัรแล้วก็กินเป็นไงครับสมารุฮาผลผลของมันกอบีฮุนมันซอด แปลว่ารูปร่างไม่ไม่น่าดู ภาพน่าเกลียด ฟะลาตัสอัลอันตอมิฮาอย่าไปถามว่ารสชาติจะเป็นยังไง ฟะอินนัลมุชริกีนละอากิลูนะคนมุชริกจะได้กินต้นไม้ซักกูมเป็นอาหารเมนูชาวนรก มินติลกะ ชะยอจากต้นไม้ต้นนี้ ไม่มีน้ำ ไม่มีผลไม้ ไม่มีภรรยาไม่มีครับเองเล่นคนเดียวสบายๆอันตรายมากนะนี่เมนูอาหารสำหรับชาวอะไรนะ ชาวนรก อันเมนูอาหารชาวสวรรค์อัลลอฮ์ชื่นใจอัลฮัมดุลิลลาห์อ้าวเลือกเอาพี่น้อง ไอแอนตี้อิสลามเชิญดาสุนนะนบีเชิญต่อไป ถ้าไม่กลัวนะ ถ้ากลัวตะบาโตซะ